สวัสดีตอนบ่ายๆจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบอนสีสวยๆจ้า ตอนนี้กำลังขยายลงกะละมังนะคะ ประมาณ น่าจะยี่สิบกะละมังได้จ้าพี่น้อง จากเดิมมีแค่กระถางเดียว ตอนนี้กลายเป็นยี่สิบกะละมังแล้วนะคะ บอนสีกวนอูจ้าพี่น้อง นี่ที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงนั้นนี่เป็นกวนอูเด้อจ้า สีแดงเป็นสีที่อีหลามากแห้งพี่น้อง อันนี้ถ้าจำบ่ผิดน่าจะเป็นลูกไม้ ลูกไม้สีแดงนะคะ ตอนนี้ขยายลงกะละมังนะคะ กะละมังเบอร์ห้าสิบห้าพี่น้อง ใบละยี่สิบห้าบาท <laughs> ซื้อมาทั้งเบิดสิบกะละมังนะคะ อันนี้คืออันเก่ากะละมังแตกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้ไหมนางไหม เลี้ยงอยู่นี่นี่สิเป็นแดดลอยฝนลอยเลยเด้อจ้ะ ใบก็จะใหม่เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ตอนนี้ราคาบอนก็บ่ค่อยฮิตกันแล้วบ่เป็นกระแสกันแล้วนะคะ แต่สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบก็ยังเก็บใบอยู่คืออีหลานี่เนาะ อันนี้น่าจะเป็นจำบ่ได้พี่น้องว่าซื้ออีหยังน่าจะว่างท่องจอมทัพแล้วก็ลูกไม้สีแดงนะคะ ตอนซื้อมา ตอนฮิตๆนั่นแหละพี่น้อง มีสองใบอ้อจ้อราคาก็หลายร้อยนะคะ อันนี้เพิ่งขยายเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้อง เพิ่งเอาอีหลานี่ที่เหตุการณ์ผ่าหัวเนาะ จะผ่าหัวแล้วก็เอายอดเอานอที่เพิ่นแตกลงกะละมังนะคะ อันนี้เป็น signature เลยจ้ะ เป็น signature ใหญ่มาก สวยมาก กะละมังเก้าบาทจ้ะ โอ้นี่โอ้ย สวยแห้งพี่น้องพูดนะ สวยงามมาก ใหญ่มาก ทรงพุ่มดีมาก กัดสีได้สุดยอดเลย พะนะ ตอนนี้เพิ่นกะเศร้าฮิตกันแน่จ้ะ กระแสกระตก ราคากระตก แต่สำหรับอีหลาก็บ่ค่อยซีเรียสนะคะ อันนี้น่าจะเป็นจอมทัพเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดนะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วหรือว่าผิดก็คอมเมนต์บอกอีหลาใดเด้อจ้ะว่า ว่าว่าเพิ่นซื้อหยังนะคะ เพราะว่าจำบ่ได้คือกันว่าว่าซื้อหยังนะคะ เพราะว่าซื้อมากก็นานพอสมควร ตั้งแต่เขายังฮิตกัน <laughs> ตอนนี้น่ะเศร้าฮิตกันแล้ว แต่สำหรับอีหลาก็เก็บไว้อยู่เพราะว่าชื่นชอบ อันนี้เป็นบอนกระดาษหรือเปล่า อันนี้บ่ได้ซื้อได้มาฟรีจ้ะพี่น้อง ได้มาฟรีจากคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นซื้อตะกี้ก็หลายพันเด้ ตอนนี้ออกนอออกไข่หลายเติบแล้วนะคะ นี่เป็นกวนอูที่หลาพาหัวแล้วก็เอามาโรยไว้นี่นะ วิธีการพาอีหลาก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ คือการที่ฟัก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 แล้วก็ซับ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 แล้วก็เอามาวานนี่เพิ่นก็กำลังแตกหนอขึ้นนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้น่าจะยี่สิบกะละมังได้ละมั้ง นะคะกำลังขยายไปเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งว่าอีกเดือนหนึ่งก็สิเป็นจังใด นี่จ้ะพี่น้อง ในกะละมัง ตรงนี้กำลังติดดีนะคะ ฝนลอยแดดลอยจ้ะ ที่ลาปลูก บ่ได้ปลูกในโรงเรือนนะคะ ปลูกโล่งๆแจ้งๆจังซี่เลยจ้ะ นี่ อันนี้เป็นกระถางขนาดสี่สิบบาทเด้พี่น้อง <laughs> ปลูกเส้นในกระถางสี่สิบบาท โอ้มันสวยมากเลย โดยส่วนโตนะ เป็นคนที่มักสีแดง พี่น้องงามแฮง อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ ที่เพิ่นสงสัยกระมังหลงเจาะรูพี่น้องลืมเจาะรูก็เลยเป็นเฉาๆ นี่ก็อีกอันนึงจ้ะ กวนอูเหมือนกันกำลังสิ ติดเด้อพี่น้อง เวลาก็เอากระมังมาเจาะรู นะคะนี่ พามาชมความสวย ของบอนสีนะคะสำหรับผู้ที่ชอบก็จะว่าสวยสำหรับผู้ใดที่ บ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่งามเนาะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้อง เบิ่งความสวยของบอนสี เพียงเท่านี้จ้ะถ้าผู้ใด ชอบวิถีชีวิตชอบบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นากะ อยู่ห้วยอยู่สวนก็สามารถกดติดตามไว้ได้เด้อจ้ะ